ใบเตยเนี่ยชอบให้เอ่อชอบเป็นลูกผู้ชายก่อนหรือชอบให้ผู้ชายมารุก
ชอบให้ผู้ชายมารุกค่ะเพราะว่า ตัวหนูเองถ้าถามว่ามีอารมณ์ไหมมันก็มีแต่แบบถ้าให้ให้หนูไปไปเขาก่อนอ่ะมันก็เขินๆนิดนึงอ่ะ
อืมเขาจะเหมือนเราลูกเรา
เออมันต้องอ่านิดมานิดนึงมาแบบนวลเนียก่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูถึงจะกล้าลุกแต่ถ้าไปแบบเปิดเองเลยอย่างเงี้ยไม่กล้า
อืม อืม อืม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 
เออ เห็นแบบลุกแบบดูแรงๆอาจจะแบบลุกผู้ชายก่อนแต่ว่าไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเออ
ไม่กล้า <laughs> แล้วพี่อะคะพี่พี่ชอบให้ผู้หญิงผู้หญิงแบบมา
พี่เหรอพี่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่คือตามธรรมชาติผู้ชายมันต้องเป็นฝ่ายบุกอยู่แล้วดังนั้นเลยบอกว่าปกติอะ
อืม อ่าใช่อ่าใช่
ส่วนใหญ่อะพี่อะจะเป็นคนบุก
อืม
มันคือหลักการธรรมดาแต่ถามว่าพี่อะชอบให้ผู้หญิงบุก
ใช่ ชอบไหม <laughs> เออ
เข้าใจที่พูดไหมคือด้วยเออด้วยความธรรมชาติของผู้ชายมันก็บุกมันก็ปกติแต่อยู่ดีผู้หญิงแบบบุกเข้ามาอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งตื่นเต้น
ใช่ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ อ่าใช่ มันบางทีมันน่ากลัวนะ แต่บางทีบางทีน่ากลัวไหม
ไม่แม่งตื่นเต้นดิโอ้โหผู้หญิงบุกเข้ามานี่คือฝันเลยนะมันแบบ
ไม่หรอ คือหนูอะกลัวที่ว่าแบบ จริงๆอะหนูก็อยากแต่ว่าหนูกลัวแบบผู้ชายจะเฮ้ยมึงน่ากลัวว่ะอะไรแบบเนี้ยมันมีนะพี่คนที่กลัว
อ่า คือคืออย่างนี้สำหรับพี่เนี่ยนะพี่พี่จะถือปัจจัยอยู่สองคำ
อืม
นะสำหรับการร่วมรักใช่ป่ะมันจะมีคำว่า
อืม
make love
อืม
ใช่ป่ะถ้าเนี่ยคือพี่ต้องการอะไรที่มันแบบป่าเถื่อน
ปลาเถื่อน
อะไรที่มันใหม่ที่พี่แบบไม่เคยเจอมันทำให้พี่ตื่นเต้นเนื้อป่ะอันนั้นนะพี่ไม่ได้สนใจมันเป็นทางเขาเรียกว่าทาง
อืมอืม
physical ถ้า make love คือร่วมรักเนี่ยคนที่เรารักอย่างพิเศษเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันแบบ
อืม นุ่มนวล
โรแมนติก soft soft เหมือนิในหนังเออเราค่อยๆเข้าไปหอมเขาไปเข้าใจที่พูดป่ะ
นุ่มนวลโรแมนต ก อืมอืม อืมเข้าใจ
คือคือด้วยความที่พี่นิกกี้เป็นเพลย์บอยอะแล้วพี่นิกกี้ก็เคยมีความรักด้วย
อืม อืม
แล้วก็เคยมีที่มันโดดดื่มดื่มด้วยดังนั้นเนี่ยพี่จะเป็นคนที่แยกสมองได้เข้าใจที่พูดไหม
อืม อืม